สุดยอด 8 วิตามินและเกลือแร่ที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน 1. วิตามินซี พบได้ในผลไม้รสเปรี้ยว สตรอเบอรี่ และพริกหยวก 2. วิตามินดี พบได้ในแสงแดด ปลาที่มีไขมัน และนมเสริม 3. วิตามินเอ พบได้ในแครอท มันเทศ และผักโขม 4. วิตามินอี พบได้ในถั่ว เมล็ดพืช และผักโขม 5. วิตามิน B6 พบได้ในไก่ ปลา และกล้วย 6. เหล็ก พบได้ในเนื้อแดง ถั่ว และผักโขม 7. สังกะสี พบได้ในเนื้อสัตว์ หอย และเมล็ดพืช 8. ซีลีเนียม พบได้ในถั่วบราซิล อาหารทะเล และไข่ ขอบคุณที่ติดตาม Wellness Hack สุขภาพดีสร้างได้